สำหรับบางคนที่เจอปัญหากลับเอาปัญหาที่มีเก็บไว้กับตัวตลอดเวลา หลายคนปฏิเสธไม่ได้ว่า เคยนำปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้ หรืออาจเคยมี เคยทำ เคยเป็น ไปขยายใหญ่ในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียที่คุณมี เช่น เวลามีปัญหาก็เอามาโพสต์ลงหน้า เฟซบุ๊ก บ้างล่ะ ไม่มีประโยชน์นะคะ ซึ่งการทำแบบนี้เท่ากับว่าคุณไม่วางปัญหาลง แต่ทำให้สมองคิดถึงปัญหาซ้ำไปวนมาตลอดเวลา ซึ่งนั่นเป็นการตอกย้ำตัวของคุณเองอยู่ตลอดเวลานั่นค่ะ เหมือนเอามีดมาทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ สิ่งที่ได้มันจะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม ถ้าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ จงไม่ขยายใหญ่ เรียนรู้กับปัญหานั้น พัฒนาและไปต่อนะคะ ที่สำคัญเราจะไม่โฟกัสที่ปัญหาค่ะ มาย้ายโฟกัสกันนะคะทุกคน